ซีรีส์ คนที่เราไม่กล้าเป็น EP สอง บทบาทที่ไม่มีใครขอ แต่เรารับเอง ฉันไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ฉันเริ่มใช้ชีวิต เหมือนกำลังแสดงบทบาทบางอย่าง บทบาทที่ไม่มีใครเขียนให้ แต่ฉันกลับเล่นมันได้คล่อง ราวกับซ้อมมาแล้วทั้งชีวิต ฉันเป็นคนที่คนอื่นสบายใจเวลาอยู่ด้วย ไม่ใช่เพราะฉันมีพลัง แต่เพราะฉันไม่เรียกร้องอะไร ฉันฟัง ฉันเข้าใจ ฉันยอม แม้ในวันที่ใจฉันเองกำลังจะพัง ไม่มีใครบอกให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ แต่ฉันเลือกเอง เพราะฉันเชื่อว่า ถ้าฉันไม่สร้างปัญหา ถ้าฉันไม่ทำให้ใครลำบากใจ ฉันจะไม่ถูกทิ้ง ฉันเลยค่อยๆ พับความรู้สึกของตัวเองให้เล็กลง เล็กลง จนแทบไม่เหลือที่ว่างให้หายใจ ฉันกลายเป็นคนเก่งในการเข้าใจคนอื่น แต่ไม่เคยเก่งในการถามตัวเองว่า ฉันโอเคจริงไหม บางวัน ฉันเหนื่อยจนไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ก็ยังยิ้ม เพราะกลัวว่า ถ้าฉันพูดความจริงออกไป ฉันอาจไม่เหลือที่ยืนในชีวิตใครเลย ฉันเคยคิดว่าการเป็นคนที่ไม่เรื่องมากคือความดี แต่ไม่เคยรู้เลยว่า มันคือการค่อยๆ ลบตัวเองอย่างเงียบที่สุด คืนหนึ่ง ในความเงียบที่ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉัน ฉันถามตัวเองตรงๆเป็นครั้งแรกว่า ถ้าฉันหยุดเล่นบทนี้ ยังจะมีใครอยากอยู่กับฉันไหม คำถามนั้นไม่เจ็บที่สุด สิ่งที่เจ็บกว่าคือ ฉันไม่แน่ใจในคำตอบ และนั่นทำให้ฉันเข้าใจว่า คนที่ฉันไม่กล้าเป็น ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือคนที่กล้าพูดว่า ฉันไม่ไหว โดยไม่ขอโทษใคร บางที การถอดบทบาทอาจไม่ทำให้ทุกคนพอใจ แต่ถ้ามันทำให้ฉันยังเหลือตัวเองอยู่บ้าง ฉันคิดว่ามันก็คุ้มแล้ว